สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้โค้ชเภสัชพี่โหน่งเนี่ยนะฮะจาก Fit Coach Thailand เนี่ยนะครับจะมาเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งพี่โหน่งก็ได้รับการติดต่อจากลูกค้าบางท่านเนี่ยนะครับหรือคนที่ดูคลิปอยู่นะฮะว่าเอ๊ะทำ IF แล้วน้ำหนักขึ้นหรือน้ำหนักไม่ลงเลยนะครับเราจะต้องทำยังไงบ้างแล้วมีปัญหาอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็เลยจะมาสรุปให้ฟังนะครับ พี่โหน่งอยากยกตัวอย่างอย่างนี้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่ทำ IF แล้วน้ำหนักไม่ลงลองนึกถึงพระภิกษุสงฆ์บ้านเราพระภิกษุสงฆ์บ้านเราเนี่ยนะครับทุกวันนี้ทำ IF อยู่นะฮะเพราะว่าฉันมื้อเช้าก็ประมาณ 7-8 โมงเช้าแล้วก็ฉันมื้อที่ 2 ประมาณก่อนเที่ยงต้องเรียกว่าทำ IF มากกว่า 16-8 ด้วยซ้ำนะครับก็คือทานจริงๆเนี่ยนะครับหรือว่าฉันจริงๆเนี่ยนะฮะก็คือช่วงเวลาแค่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยนะครับแค่ประมาณ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับก็เรียกว่าเหมือนกับกินสูตร 24 ก็คืออดอาหาร 20 ชั่วโมงแล้วก็กินแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นแต่ทำไมพระภิกษุสงฆ์ยังอ้วนอยู่บางส่วนนะครับไม่ใช่ว่าทุกรูปนะฮะกำลังย้อนกลับมาหาหลายๆคนที่ตอนนี้ทำ IF แล้วน้ำหนักยังเกินอยู่นะครับแล้วก็น้ำหนักไม่ลงด้วยเพราะอะไร แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับที่หลายๆคนเจอปัญหากันก็คือทำ IF และน้ำหนักไม่ลงเพราะขึ้นอยู่กับอาหารที่กินแล้วก็ปริมาณที่กินด้วยนะครับถ้าอาหารที่กินยังกินเยอะอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้เลือกอาหารที่กินสรุปให้ฟังตามนี้นะครับข้อที่ 1 ยังทานคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งเยอะเกินไป นะครับมื้อที่ทานอาหารอยู่นะครับในช่วง 8 ชั่วโมงกินแป้งเยอะยังกินข้าวเยอะยังกินข้าวเหนียวเยอะกินขนมปังเยอะนะครับแล้วบางคนกินเผื่อด้วยนะครับเพราะรู้ว่าต้องกินระยะเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับก็เลยกินเผื่อปริมาณทำให้น้ำหนักไม่ลงนะครับประการที่ 2 ที่น้ำหนักไม่ลงก็คือนอกจากกินคาร์โบไฮเดรตเยอะหรือกินแป้งเยอะเกินไปก็กินโปรตีนน้อยจนเกินไปเห็นไหมฮะพอกินโปรตีนน้อยเกินไปแน่นอนที่สุดก็คือโดยเฉพาะโปรตีนซึ่งมีไขมันน้อยๆโดยเฉพาะเป็น plant-based protein หรือโปรตีนจากพืชหรือโปรตีนจากเนื้อไก่เนื้อปลาเนี่ยนะครับก็ทานน้อยนะครับกินเน้นโปรตีนจากเนื้อหมูซึ่งติดมันนะครับหรือเนื้อวัวซึ่งอันนี้ก็อาจจะได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ดีเพียงพอประการที่ 3 ยังทานพวกไขมันอยู่เช่นยังกินพวกกะทิยังกินพวกเนยยังกินพวกนมนะครับซึ่งมีไขมันอยู่เยอะนะฮะน้ำหนักก็ไม่ลงแน่นอนนะครับและประการที่ 4 ก็คือในระหว่างมื้อเนี่ยนะครับยังบริโภคอย่างอื่นด้วยเพราะหลักการของ IF ก็คือในระหว่างมื้อเนี่ยนะครับเราควรจะอดเพื่อทำให้ร่างกายนำไขมันไปใช้แต่ในระหว่างมื้อเราไม่ได้อดฮะนะครับเรายังกินระหว่างมื้ออยู่เช่นกินขนมนะฮะกินเครื่องดื่มซึ่งมีน้ำตาลอยู่นะครับซึ่งนั่นแหละครับทำให้ระบบการเผาผลาญของเราไม่ได้นำไขมันไปใช้ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับซึ่งทำให้ระบบการทำ IF เนี่ยนะครับไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร นะครับแล้วก็ประการสุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องการนอนหลับนะครับอาจจะนอนหลับไม่เพียงพอมีความเครียดอะไรต่างๆในการทำ IF เนี่ยนะครับซึ่งเราก็ไม่แนะนำเลยนะฮะอย่าเครียดจนเกินไปนะครับแล้วก็นอนให้เพียงพอทำให้ระบบการเผาผลาญร่างกายของเราก็จะดีขึ้นนะครับนั่นคือ 5 ข้อที่สำคัญนะครับที่โค้ชพี่โหน่งอยากจะสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่าทำ IF ไม่ใช่ทุกคนได้รับผลลัพธ์ถ้าไม่มีโค้ชที่ปรึกษาดูแลนะครับแนะนำไปอย่างยิ่งนะครับใครอยากจะลดน้ำหนักอยากใช้ IF อยากจะลดน้ำหนักแบบยั่งยืนไม่เกิดโยโย่ไม่อยากขาดสารอาหารนะครับ add ไลน์นะครับ at แล้วก็ฟิตแล้วก็เลข9แล้วก็ทักมาหาโค้ชเภสัชพี่โหน่งได้เลยเดี๋ยวจะมีคำแนะนำให้นะครับว่าจะทำยังไงให้ลดแบบได้ผลลัพธ์แล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ